สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางลดาวัลย์รวมเมฆนายกสมาคมศิษย์เก่าพยาบาลสภากาชาดไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะที่ปรึกษาและคณะกรรมการบริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานของสมาคมในวาระครบ หกสิบ ปีและผลการดำเนินโครงการพยาบาลสภากาชาดไทยร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า กับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชุดกำลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย และในโอกาสนี้นางสาวเอิบแซ่หว่องร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายการุณจันทรางสุนายกสมาคมราชกรีฑาสโมสรนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
แล้วตอนนี้ เหตุการณ์เป็นแบบนี้แล้วทาง
นายชัยเดชเครือเปรมประธานชมรมครุพักแทนคุณแผ่นดินและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย นายสุรวัฒน์ชมภูพงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์นำนางเพ็ญศรียิ้มจันทร์และครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางอีวาแฮเกอร์เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐออสเตรียประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่
In terms of political time, a lot of problems all over the world. Yeah, yeah, but I think uh, here in Thailand we have very privilege of of living in a country with all one with uh, positive More difficult.
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุปะทะในพื้นที่จังหวัดปัตตานี วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ร้อยเอกสุริยะบินยาวังเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเขตหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม และหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดปัตตานีได้เข้าบังคับใช้กฎหมายติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลละหารอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีและเกิดการปะทะกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ร้อยเอกสุริยะและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยความมั่นคงพร้อมติดตามสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือและคณะเชิญถุงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยความมั่นคงเป็นวันที่สามพร้อมกับนำความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ห่างไกลเสียสละปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนรักษาความสงบสุขเรียบร้อยให้แก่ประชาชนและประเทศชาติไปกล่าวแก่ผู้ปฏิบัติงานซึ่งต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ จากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปที่ฐานปฏิบัติการบ้านโนแลดอยอ่างขางอำเภอฝางเชิญถุงพระราชทานจำนวน แปดสิบ ชุดมอบแก่กองร้อยทหารม้าที่สามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สี่และหมวดตำรวจตระเวนชายแดน สามสามสี่หนึ่ง กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสามสี่ แล้วเดินทางต่อไปที่ฐานปฏิบัติการบัญชาการและควบคุมบ้านร้องทานตำบลศรีดงเย็นอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ เชิญถุงพระราชทานจำนวน แปดสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยงานความมั่นคง ได้แก่กองบังคับการควบคุมที่สองหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สี่ และหมวดมวลชนสัมพันธ์กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสามสี่ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศด้วยความเข้มแข็งตลอดมา โอกาสนี้องคมนตรีและคณะได้รับฟังสรุปสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่และร่วมปลูกต้นไม้เพื่อสร้างร่มเงาความชุ่มชื้นในพื้นที่ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานสิ่งของแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสระบุรี วันนี้ที่หอประชุมองค์การบริหารจังหวัดสระบุรีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวนสองร้อยชุดประกอบด้วยเครื่องอุปโภคและบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตมีนางอังคณาชิตติติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นผู้แทนรับมอบก่อนจะนำไปช่วยเหลือแก่เกษตรกรและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาดในสุกรเพื่อสร้างขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ทั้งนี้จังหวัดสระบุรีได้ดำเนินการตามมาตรการของกรมปศุสัตว์และแผนเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคในสุกรอย่างเข้มงวด สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงติดตามสถานการณ์โรคระบาดในสุกรที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดของประเทศไทยอย่างใกล้ชิด โดยทรงห่วงใยในคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรเนื่องจากการกำหนดมาตรการการควบคุมการระบาดของโรคอาจทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรทั้งรายเล็กและรายย่อยได้รับผลกระทบต่อการประกอบอาชีพ จึงได้พระราชทานความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนสร้างขวัญและกำลังใจแก่ประชาชนนับเป็นพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่กองพลทหารม้าที่หนึ่งค่ายพ่อขุนพ่อขุนผาเมืองตำบลสาเดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์โปรดให้พลอากาศตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมโภครองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เชิญสิ่งของพระราชทานไปเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคสุกรในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์จำนวนสามร้อยชุดเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกร มีนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นผู้แทนรับมอบ สำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์มีเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรจำนวน สองพันเจ็ดสิบสี่ รายในปัจจุบันมีข่าวการระบาดของโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรซึ่งกรมปศุสัตว์โดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์มีการเฝ้าระวังโรคดังกล่าวอย่างเข้มงวดและยังไม่มีรายงานการเกิดโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรในพื้นที่ ส่วนที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกรในพื้นที่จังหวัดน่าน มีนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านและในอำเภอสิบห้าอำเภอเข้ารับมอบสิ่งของพระราชทานเพื่อนำไปช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกรในจังหวัดน่านจำนวนสิบห้าอำเภอ เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรจำนวนหนึ่งร้อยรายทั้งนี้ชาวจังหวัดน่านต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีพระเมตตาต่อเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ